คิดว่ามุ้ยก็คงอยากจะมีอะไรสื่อสารกับกองเชียร์ในวันนี้เป็นยังไงครับเป็นกัปตันทีมและพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศสำเร็จ
ครับก็ ก่อนหนึ่งก็ต้องขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณทั้งกองเชียร์เองหรือว่าสตาฟโค้ชแล้วก็เพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ยผมว่า มันคือฟุตบอลอ่ะมันไม่ได้แบบว่าผมเล่นคนเดียวหรือว่ามีเพื่อนร่วมทีมมันยังมีทีมงานสตาฟโค้ชมีแฟนบอลที่ โอเคแฟนบอลก็ทำในส่วนของหน้าที่แฟนบอลอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณทุกส่วนอะไรเงี้ยที่แบบ ที่เราก็ยังเป็นกลุ่มเดียวกันอ่ะถึงแม้ว่าโอเคช่วงที่ผ่านมามันอาจจะ ผลงานไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแต่ว่า มันมันก็แสดงให้เห็นว่าเรายังยังยังเป็นกลุ่มเดียวกันเรายังมีความคิดเห็นที่มันเหมือนกันเรายัง เรายังสู้ไปด้วยกันอยู่
ครับส่วนตัวมุ้ยสบายใจขึ้นบ้างหรือยังครับรู้สึกมุ้ยจะไม่ค่อยสบายใจในเรื่องฟอร์มตัวเอง
ก็ จริงๆแล้วมันก็ก็ก็จะเป็นอย่างเงี้ยผมว่ามัน มันอาจจะไม่ใช่ด้วยฟอร์มด้วยอะไรเงี้ยมันทั้งผมว่ามันมีหลายอย่างอะไรเงี้ยทั้งสภาพร่างกายเองอะไรเงี้ยก็ ก็เอาให้มันจบปีนี้ ไม่รู้ว่าอีกสี่นัดอะไรเงี้ยก็ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ครับนัดชิงชนะเลิศอยากเห็นข้างหลังไปให้กำลังใจที่ศุภชลาศัยเจอบุรีรัมย์เยอะๆไหมครับ
ครับก็ก็ยังอยากเห็นครับก็อยากเห็นกองเชียร์อะไรเงี้ยที่ โอเคเราเราสู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยผมผมก็บอกไม่ได้หรอกว่าวันนั้นมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าคือถ้ามันเราสู้ไปด้วยกันเราเรามีความคิดที่มันเหมือนกันแล้วอ่ะ มันผมว่ามันจะแพ้ชนะ เราก็จะยังมีความสุขในกลุ่มของเราอยู่
ครับ